ทะเลทะเล ขออีเวลหน่อยนะอีเวล
อีเวล
เหรอขึ้นเพิ่มเหรอ
รู้สึกเพิ่มนะรู้สึกมันขึ้นน้ำอ่ะ น้ำหนวดยาว
มันมี ว่าร้านมัน
ให้พี่เขาเมค
ผมบอกว่าคุ้ม ไปค่าใบ มันไม่เหมือนตอนที่เราเดินมา แล้วเดินมาเลย
พี่ได้ งาน เรื่องคนได้มาร้าน แล้วเดี๋ยวบอกร้านให้กระจ่างเลยว่าอยู่ซอยอะไรอะไรเงี้ย จัดเลยพี่ช่วยไปนิดนึงนะ เดี๋ยวย้ำให้เขาหน่อยเนี่ย character เขาเนี่ย ไม่โดนจริง
ซุปเปอร์ตีออนไลน์
ไฟฉายตีตาไหล
ปกติเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมก็แต่งเป็น แล้วถ้าทีมไม่มีกันเนี่ยก็จะเป็น ต่อเลยครับต่อแรกร้าน ร้านนี้ใจดี มันราคา ถ่ายเลย
ชิ้นแรกครับพี่ นี่กางเกงอันนี้คือที่เขาไว้เวลาไปไล่ยิงเลยถูกไหม
ใช่ครับผมมันจะมี ด้วยกันกระแทกจะเอาออกก็ได้นะครับสินค้าตัวนี้มันจะดีกว่าครับ สามารถแกะออกได้นะครับ แกะออกมาหรือเวลาเราซักเราก็ถอดออก
ฟังก์ชันเยอะมากครับ
เวลานั้นก็ใส่เขามีกันกระแทกนะครับเวลาเขา
งั้น ยัดไปดีกว่านี่ยัดไปดีกว่า
ครับ ใส่ดูแล้วกันนะครับ
ฮะ
มันจะเท่ขนาด
ชิ้นที่สองไหนผมดู present หน่อยชิ้นที่สอง
นะ
นี่กระเป๋ารัดเข็มขัดครับกระเป๋ารัดเข็มขัด
ขอพี่ตุ้ยมายก อย่างนี้อีกทีได้ปะหมายถึงว่าทีหลังจะเอาไปครอป
นี่ ชิ้นนะฮะ ถุงมือถุงมือถุงมือ นี่ถุงมือถุงมือที่พี่เขาใส่อยู่นะฮะนี่อย่างนี้เลยฮะอย่างนี้เลยฮะ
ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้กันกระแทกครับ
ขาดไม่ได้ฮะรองเท้าฮะรองเท้า
เท้านี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อันนี้คือแบบใช้ในป่าได้จริง
ได้จริงครับแล้วก็เป็นปึกโดยตรงเลยครับ
งั้นอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ จัดเลย อยากใส่ครับเลย
ครับผม
โอ้ย
เอาเสื้อครับมา
วางไว้บอล รีบก่อน
อะไรน้อยอะไร
ถึงได้เฉย
ใช่ปะไม่ใช่อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ยับลงนะ อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวตอนตัดอะให้พี่โอ๊ตทำแบบแชะชะชะ
ใช่ต้องให้พี่ตุ้ยมาถืออีกทีแล้วก็ขอเต็มตัวพี่ตุ้ยนิดนึง
ไม่ต้องตัวนี้ไม่ต้องยัดในครับ ถ้ายัดในมันจะเป็นตัวเพราะตัวนี้เนี่ย
สปอตสปอ
ตัวนี้จะมีตัวรัด
ใช่เดี๋ยว
รุ่นนี้กางเกงรุ่นนี้จะดี
แต่ไทยปิด
ขึ้นมาอย่างนี้ครับ
เป็นแบบเนี้ย
แล้วตอนนี้เรา
ปิดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวสปอต
ก็คือเราสามารถ
สปอตเอาพวกพี่คอมมานโดเข้ามาปะ
ครับทำอย่างนี้ครับเหมือนผมทำนะ ตรงนี้ครับดึงขึ้นมา ก็สามารถปรับ ระดับอย่างนี้ก็ได้นะครับ กางเกงรุ่นนี้จะดี
ก็เดี๋ยว ใส่หน้ากากเลยทุกคน
อืม
เดินนับเรียนเนี่ยคนตรงนี้สี่คนใช่ไหม
อืม
เดินตรงมาเนี่ยมาเปรี้ยวเดินเนี่ยเดินไปตุ๊ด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 เปรี้ยวพูดกับกล้อง ตุ๊ดตุ๊ดข้างหลังเนี่ยใส่หน้ากากหมดทุกคน
อืม
แต่เปรี้ยวแบบสวัสดีไม่ รู้ว่าทำอะไร อะไร
รุ่นนี้นะครับ
กับเราใช้ชะกัน
อะไรกันแล้วก็เริ่มใส่หน้ากากทุกคนแต่ดูชมหน้าไหม พอดูคนดู
เป็นพี่ตุ้ย
ครับ อ๋อใส่คอเหรอ
ครับ
โอเค เป็นหน่วยสว่าง